ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านเสาวัด ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านเสาวัด ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม โรงเรียนบ้านเสาวัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษาสองระดับ คือระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายไพจิตรคิดโสดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสาวัด ความพร้อมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเสาวัดมีความสะอาด ร่มรื่น มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารเรียนทุกห้องสะอาดปลอดภัย มีโต๊ะ เก้าอี้ วัสดุ อุปกรณ์ที่จำเป็นครบถ้วนตามความเหมาะสม ห้องปฏิบัติการต่างๆ สามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ห้องน้ำครูและนักเรียนสะอาดพร้อมใช้งาน ห้องเสมารักษ์ ห้องสหกรณ์นักเรียน ห้องสมุด มีความเหมาะสมในการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน มีสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นต่างๆ มีความปลอดภัย อยู่ในสภาพใช้งานได้ มีการจัดทำอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมให้กับนักเรียนครบทุกคน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนจัดการชั้นเรียนและตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน และจัดทำประกันชีวิตให้กับนักเรียนทุกคนในทุกปีการศึกษา การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สพฐ และกระทรวงศึกษาธิการ ด้านจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยดังนี้ กิจกรรมนำเสนอคำศัพท์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำที่หน้าเสาธงทุกวัน กิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมประกวดคัดลายมือ กิจกรรมเขียนตามคำบอกเป็นต้น โรงเรียนมีการดูแลใส่ใจภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน มีการส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนในการจัดการเรียนรู้ มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีการจัดการเตรียมยาและเวชภัณฑ์ต่างๆที่ไม่หมดอายุสำหรับดูแลนักเรียนในเบื้องต้น ด้านนโยบายและจุดเน้นสพฐและกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ มีการเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี และผู้บำเพ็ญประโยชน์ มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยให้กับนักเรียน การดำเนินกิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยตามนโยบายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม โรงเรียนบ้านเสาวัดมีห้องเรียนที่สะอาด มีสีสันกระตุ้นความสนใจของนักเรียน โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีสภาพใช้งานได้ ครูจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเหมาะสมกับการจัดกิจกรรม มีภาพ สื่อและบอร์ดต่างๆ สอดคล้องกับเนื้อหาที่เรียน มีการจัดป้ายนิเทศ บอร์ดความรู้ และมีพื้นที่แสดงผลงานของนักเรียน ห้องเรียนมีตู้เก็บหนังสือเป็นสัดส่วน ครูมีการจัดกิจกรรมที่มีการจัดการเรียนรู้หลักที่เน้นการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เสริม โดยใช้ สิบ กิจกรรมประจำวันเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านเสาวัดทุกท่าน มุ่งพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนเพื่อให้สามารถอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์